เอ้าได้ข่าวอันนี้วอนเขาปิดปรับปรุงจะทำใหม่เป็น Home Sweet Home Online ไม่ใช่เหรอแล้ว มาอยู่ได้ไงเนี่ย หรือว่านี่จะเป็นคลิปดองแน่ๆเลยล่ะ แต่ถึงจะเป็นคลิปดองยังไงก็ต้องไปเปิดประตูก่อนนะ แล้วก็จัดของเอาไว้เรียบร้อย เออเหมือนว่า อืม พี่ยูริพาพี่มา อ้าวปิดประตู สงสัยแฟนไม่โดน ใช่ไวไปหรือเปล่านะ เอาละเอาละนี่พาเปิดกล่อง เปิดกล่องอะเอ้า ทำไมเบลโผล่มาดักตรงนั้นอะ แล้วเบลก็เพิ่งเห็น Nipa ใช่ไหมเพราะไม่งั้นเบลคงง้างมีดมาตั้งนานแล้ว หยิบข้าวสารมาแล้วบอกมีที่โค้ยนะ ตรงนี้เปิดประตูหรือยังยัง เปิดทันอยู่ โอเคโอเคมันรอดแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอเครอดแล้วแหละอ้าวมีคนอาราอารามา ไม่นะปาข้าวสารไปหนึ่งที ปิดประตูหนึ่งสเต็ปโอ้ มีดีคอยนะ เหมือนว่าอืมพังไปหมดแล้วอะต้องโดดแล้วแหละ ไม่รู้มีอะไรเล่นตรงไหนบ้าง ปาน้ำมนต์ อืมเปิดโล่ทันซะด้วย มีคนมาร์กยันให้ ส่งให้มีดีคอย ปีปิงบอกว่าโอเคได้เลย ไม่มีคนเอายันมาตั้งเอาไว้ โอเค ได้เล่นได้เล่นได้เล่นเล่นได้อยู่ นะแปะยันไม่โดน ไม่ใช่แปะยันไม่โดนหรอก คือ ระยะห่างมัน มันไกลไป Nipa กับเบลอะ ก็เลยส่วนซะเลย เพราะถ้าไปอีกประตูหนึ่งก็คงไม่ทัน อ่า มีดีคอย แล้วก็แปะยัน ไม่ควรรอนะตะกี้ แต่สงสัย อืม กลัวว่าจะ ระยะห่างระหว่างประตูนี้กับประตูนี้มันจะไกลเกินไปนะไม่ เอ๊ะ ควรโดดหรือเปล่า เขาไม่ตามมาแล้ว โดดทำไม ชิปปิ้งโดนไล่นะ เรา Nipa Nipa ต้องไปฉีดยาแล้ว ฉีดยาก่อนหนึ่งสเต็ป มีเข็มหนึ่งหรือเปล่านะ เห็นแบบแบบ พี่ปิ๊งมินิคอย สู้ๆนะ Nipa ช่วยเปิดของแล้วกัน เดี๋ยวไปสวดดิ มี มีคนตั้งทูบเอาไว้ เดี๋ยว เอามาตั้งให้แทนแล้วกัน เหมือนจะมีคนมาตั้งแหละ แต่ว่าโดนไล่ แล้วก็ยาอีกหนึ่งหลอด ขอ Nipa ตั้งก่อนนะ อ้าว พี่ปิ๊งไม่รอดแล้ว อ้าว ใกล้พิธีด้วยอาจจะทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่า นี่มีเหมือนมีอะไรแวบๆผ่านไปตรงทางเดินอะ เสร็จละ ไม่มาเนาะ เปิดของก่อน ก <laughs> ลัวไม่มีของใช้มา เหมือนจะไม่มีคนเปิดของหรือเปล่า เพราะพี่ปิ๊งโดนไล่อ่ะ อันนี้ Nipa Nipa มาชุบ อันนี้ยานะ ไล่โยเลยอยู่ โอเค ไกลไกล พี่ปิ๊งน่าจะเกิดมาใช้ยาทัน พันใส่ก่อนแล้วกัน พันทำไมนะ ต้นเกมไม่ใช่เหรอ กลางเกมแล้วดิ แต่ก็เสียดาย เอ้า เมื่อกี้พันไม่เสร็จหรอ พี่ปิงน่าจะฉีดยาทันนะ มาร์ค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 หาของก่อนก็มีของใช้ เหลือพิธีเดียวละ ไม่แน่ใจว่าพิธีติดกันหรือเปล่าอ่ะ ไม่น่าติดนะ หรือเปล่า หยิบไวมาก่อนความสบายใจแล้วก็สวด อ่าโอเค พี่ปิง พาใครมาหรือเปล่ามันน่ามามามาจริงๆด้วยอะ โอเคไปเลยไปไปไปพี่ปิงจะตายอีกรอบป่ะนี้อ่ะ นี่พามาช่วยสวดแล้ว อ่ะสวดเสร็จแล้วไวมากเลยนิพานิพาสวดเก่งมากเลยอ่ะ แป๊บเดียวไวกับตัดต่อฮัลโหล ของตีพร้อมหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าเลือดพร้อมอะ แต่ว่าเลือดพร้อม มีเฮลเมตนะ โอเคโอเคน้ำมนต์ใช้น้ำมนต์ก็ได้ หรือว่าควรไปหาพระคำดี มาแล้วมาแล้ววนมาวนมาวนมาปาไม่โดนปาไม่โดนอีกแล้ว หนึ่งโดนหนึ่งอันก็ดี โอเคไหวหนึ่ง อะไรอะไรอะไร นี่เขาไล่เขาไล่ วนวนเราวนอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆมาตีเรา โอ๊ยเจ็บนะ มีคนมักประคำให้โดดโดดโดดก่อนเขาไม่โดดตามเขาไปไล่คนอื่น เขาไปไล่คนอื่นเขาไม่เอาเรา อ่ะเขาเขาว่ามาหาเราแต่อืม มินิคอยเพื่อนๆอยู่ไหน มีคนมาร์กลมต่อยนี่โอเค นี่อ้อมโดนอีกแล้ว มีคนเฮ้ยเขาวางน้ำไม่ดีมากเลยอะ วางไว้ตรงนี้พอดีแล้วก็มีลิฟต์ให้ด้วย thank you ขอขึ้นก่อนละกัน แต่ตามมาหรือเปล่านะ เราหน้าแดงคนเดียวเขาน่าจะตามมา แต่จะตามมาได้ไหม เราจะวนอยู่แถวๆนี้นะ มามาช่วยมาตีแถวๆนี้ได้หรือเปล่า แต่เขามาร์กเริ่มตัวฝั่งนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีประคำตรงนี้อะทุกคน ช่วยเอาหยิบปตีทีเราไม่อยากตีอ่ะ เราตุย ทันซะด้วย ฮะมีคนรอดักพี่ปิ๊ง พี่ปิ๊งโอเคมียันมียัน เอ๊ะเขา จะสนใจเราไหมพี่ปิ๊งง่ายเลย แล้วเดี๋ยวอีกรอบเดียวก็ตายแล้ว โอเคเขาไม่มา อะโยริโยริโยริมาแล้วมาแล้ว ชายใช้เองนะเขาจะชายใช้เอง โอเค ไล่ไล่พี่ปิ๊ง ไล่พี่ปิ๊งพี่ปิ๊งวนมาวนมาตรงนี้ตรงนี้ หุยเอ้ยเขาเขาเปิดโล่ทันเขาเขารู้ได้ไงอ่ะ สงสัยโดนบ่อย โอเคอ่ามีคนเอ้าเขาเขาอ่านได้อย่างไรนะเขาติดสตันไม่ใช่เหรอ โอเคแต่เหมือนจะเข้าลิฟต์ทันนะ เราควรทำอย่างไรดี อ่ะเขาโดด ไปทางไหน จะขึ้นมาหรือว่า เดินด้านล่างโอเคขึ้นมา ขึ้นมาพี่พี่ปิ๊งนี่พาอยู่ตรงนี้มามาทางนี้สิ โอเค พี่ปิ๊งตุยเย่ หาของดีกว่า อืมกล่องเปิดมาแล้วอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรโอเคโอเค มันมีคนจะออก ยูริจะออกแหละ ถ้าเราออกเราเราจะออกไหมเราไม่ยอมออกหรอกเพราะเรามัน เลือดนักสู้นิพาเลือดนักสู้เราแค่หายา เราต้องมั่นใจในนิพาคนอยู่แล้ว อันนี้ปักอืม เราควรไปช่วยตีไหม เราควรหายาเนาะ หรือเปล่า ประคำมีอ่ะแต่ว่าไม่มียา แล้วเขาไม่น่าจะมีดิ้นรนด้วยเพราะเขามีเฮลเมต กับโปรโตไกด์ มันใช้ point เกินแล้วถ้ามีสองอย่างนี้มันใช้ last stand ไม่ได้ อ่ะ หลุดแล้วเหรอ อ้าละอาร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 า อามาดูคนซะด้วย อะไรกี้ผีดึงขาเบลเบลใช้เพิร์กผีดึงขานี่นะ อ่าหนึ่งประคำนิพานิพา นิพามีอีกนิพานิพา สู้เขานิพานั่นแหละประคำที่สอง ไม่รู้ไม่รู้ก่อนหน้านี้โดนไปเท่าไหร่แต่นับใหม่ก็ได้ คือประคำที่สาม สามประคำตุย